ชักจะไปกันใหญ่แล้วเหมือนกันนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของไมเคิลคาริกนะครับหลังจากที่ล่าสุดนี้อุกอาจถึงขั้นบุกไปชนะอาร์เซนอลทีมจ่าฝูงถึงเอมิเรตสเตเดียมกันเลยทีเดียวนะครับเกมประเดิมของคาริกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆแล้วนะครับในการเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับรองจ่าฝูงของตารางส่วนสัปดาห์นี้มาถึงนี่เอาชนะจ่าฝูงได้เลยนะครับเหตุการณ์แบบนี้นะฮะไม่ได้เกิดขึ้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมา 9 ปีแล้วนะครับกับการที่บุกไปชนะอาร์เซนอลในเกมพรีเมียร์ลีกที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับผลสุดท้ายเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเดือนธันวาคมปี 2017 นะครับในยุคของโจเซ่ มูรินโญ่วันนั้นเนี่ยแมนยูไนเต็ดบุกไปชนะ 3-1 นะครับซึ่งฤดูกาลดังกล่าวเนี่ยนะครับทัพปีศาจแดงก็สามารถเอาชนะอาร์เซนอลได้แบบไปกลับกันเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าซีซั่นนี้ก็ถือว่าเป็นการ เอาคืนแล้วกันหรือว่าหายกันนะเพราะว่านัดแรกของฤดูกาลเนี่ยอาร์เซนอลบุกไปชนะแมนยูไนเต็ดมาแล้วเนาะ1-0นะครับแต่ว่าเกมนี้แมนยูไนเต็ดก็สามารถเอาชนะอาร์เซนอลได้ทั้งที่ว่าตามหลังก่อนด้วยเนาะในเกมนี้นะครับพอมันเกิดชัยชนะแบบนี้ขึ้นนะครับมันก็เลยเรียกว่ามีสถิติต่างๆเกิดขึ้นมากมายครับก็นอกจากการที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยนะฮะบุกไปชนะที่เอมิเรตครั้งแรกตั้งแต่ปี 2017 แล้วนะครับก็ยังเป็นการหยุดสถิติไม่ชนะอาร์เซนอลนะครับเอาไว้ที่ 6 เกมติดต่อกันนะครับและเป็นการหยุดสถิติแพ้รวดในการเยือนอาร์เซนอลในเกมพรีเมียร์ลีกที่เอมิเรตสเตเดียมไว้ที่ 4 เกมติดต่อกันนั่นเองนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นฮะเพื่อนๆครับมันยังมีเรื่องราวของการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับบุกไปชนะจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกได้เป็นครั้งแรกเลยนะครับนับตั้งแต่เดือนมีนาคมปี 2021 นะฮะมาถึงตอนนี้ก็เกือบ5 ปีก็ให้แล้วนะเกมนั้นเนี่ย แมนยูไนเต็ดชนะจ่าฝูงอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ครับมีนาคม 2021 ตอนนั้นแมนยูยังอยู่ในยุคของโอเล่กุนาโซชานะครับและเกม เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับกับอาร์เซนอลเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่สามารถบุกไปยิงทีมผู้นำได้3ประตูบวกนะฮะนับตั้งแต่ที่เคยบุกยิงแมนซิตี้ได้ 3-2 เมื่อปี 2018 นั่นเองนะครับ ทัพปีศาจแดงครับยังเป็นทีมแรกนะฮะที่สามารถยิงอาร์เซนอลได้3ประตูบวกนะครับนับตั้งแต่ผลงานของลูตันทาวน์ครับย้อนกลับไปเมื่อเดือนธันวาคมปี 2023 ครับสิ้นสุดเส้นทาง 121 นัดในทุกรายการครับที่ทีมปืนโตเนี่ยไม่เสียประตูมากกว่า 2 ลูกเลยนับจากนั้นเป็นต้นมานะครับโอ้โหถือว่าเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมของพวกเขาจริงๆนะครับกับการไม่เสียมากกว่า 2 ประตูมา 121 นัดติดต่อกันนะฮะ เด็กๆของคาริกครับกลายเป็นทีมแรกที่สามารถบุกชนะอาร์เซนอลในเกมพรีเมียร์ลีกที่เอมิเรตสเตเดียมในซีซั่นนี้ได้นะครับแล้วก็เป็นทีมแรกนะตั้งแต่ผลงานของบอร์นมัธครับย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤษภาคมปีก่อนก็คือซีซั่น 2024-2025 เลยนั่นแหละนะครับ อาร์เซนอลก่อนลงสนามเกมนี้ไม่แพ้ในบ้านนะครับเป็น1ใน2ทีมร่วมกันกับซันเดอร์แลนด์แต่ว่านัดนี้เสียสถิติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนอกจากนี้นะฮะ ก่อนจะลงสนามเกมนี้อาร์เซนอลเสียประตูในบ้านไปแค่ 5 ลูกเท่านั้นครับกับการเล่นพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ฮะแต่นัดนี้เสียทีเดียว 3 ประตูเลย ก็เท่ากับว่าโดยรวมแล้วซีซั่นนี้อาร์เซนอลเสียประตูในบ้านไปทั้งหมด 8 ประตู โดยที่ 3 ในนั้นเป็นของแมนยูไนเต็ดหรือคิดเป็น 38%กันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห ดูนะครับว่าการที่ คาริกเนี่ยนะครับพาทีมไปชนะอาร์เซนอลที่เอมิเรตสเตเดียมได้เนี่ยนะครับมันเกิดสถิติอะไรต่างๆ เกิดขึ้นมากมายนะครับเพราะแมนยูไนเต็ดช่วงหลังเจออาร์เซนอลก็ไม่ค่อยชนะด้วย แล้ววันนี้พอมันชนะได้ในยุคที่ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแมนยูไนเต็ดมันอยู่ในช่วงของความไม่สม่ำเสมอ เป็นทีมที่ไร้เสถียรภาพ เป็นทีมที่มีปัญหามากมายก่ายกองทั้งในและนอกสนามแรงต่างเนี่ยนะครับมันก็ยิ่งเพิ่มความมีความสุขอะเขาเรียกว่าความฟินให้กับบรรดาแฟนผีมากขึ้นนะครับ แล้วนัดนี้เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ามันเป็นการกลับมาชนะด้วยนะครับ ตามหลังอาร์เซนอลก่อนเนี่ยนะฮะ มันมีการบันทึกสถิติกันเอาไว้เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆว่า นี่คือการกลับมา เอาชนะอาร์เซนอลในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเยือนเนี่ยนะครับเป็นครั้งแรกของแมนยูไนเต็ดนะครับนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2005 ครับเกมนั้นเนี่ยพวกเขาชนะไป 4-2 หลังจากวันนั้นเป็นต้นมานะอาร์เซนอลเนี่ยเคยนำแมนยูไนเต็ด 12 ครั้ง แต่ไม่เคยกลับมาชนะได้เลย และเป็นการแพ้ถึง 11 เกมเสมอไป 1 ครั้งนะครับดูครับว่าโอ้โหชัยชนะนัดนี้เนี่ยมันเกิดเรื่องราวดีๆมากมาย มีเรื่องดีๆให้พูดถึงเยอะแยะมากมายเลยครับ ลูกยิงสุดติ่งสุดตีนของปาติกดอกูนะครับ ความยอดเยี่ยมของมาเทอุสคุนย่านะฮะแล้วก็เรื่องของ การปรับวิธีการเล่นของไมเคิลคาริกด้วยนะครับ เราดูว่าวันนี้เนี่ยอาร์เซนอลเขาก็ไม่ใช่ทีมที่จะเปิดพื้นที่ให้เกมริมเส้นของแมนยูไนเต็ดได้เล่นเกมสวนกลับหรือบอล transition ง่ายๆ เหมือนเกมที่เราเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนหน้านี้ แต่เขาก็มีการเปลี่ยนแปลงวิธีการเล่นของไมเคิลคาริกด้วยการ ถ้าริมเส้นไปไม่ได้ วงนอกไปไม่ได้ ก็กลับมาเล่นวงในลองยิงไกลบ้างอะไรบ้าง แล้วเราก็ได้ประตูจากลูกยิงไกล 2 ประตูเลยนะครับ นี่คือการแก้ไขสถานการณ์ของไมเคิลคาริกครับ และคาริกเองก็พูดหลังเกมนะครับว่าหน้าที่ของเขาเนี่ยคือการเข้ามาเพื่อพัฒนาทีมทีมนี้ และยังไม่ขอมองไปไกลถึงขั้นการที่จะ รับงานถาวรนะครับเพราะมีนักข่าวแม่งเริ่มถามละคุมมา2นัดชนะ2นัดมีการเริ่มถามแล้วว่ามองเห็นภาพตัวเองในการคุมทีมถาวรหรือเปล่า ซึ่งคาริกเขาบอกว่ายังไม่มองถึงขนาดนั้น ยังไม่ carry away ครับก็คือยังไม่ขอ หลงละเลงไปกับชัยชนะทั้ง 2 นัดนี้นะครับก็มันเป็นสิ่งที่แฟนผีอยากจะเห็นเลยครับกับการที่จะยืนระยะทำผลงานดีๆ แบบนี้ต่อไปเรื่อยในระยะยาวเนาะเพราะที่ผ่านมาเราเข็ดหลาบแล้วครับกับการที่แมนยูเนี่ยชอบมาหลอกให้ตายใจอะนะฮะแต่นานๆไปเนี่ยมันก็จะมาเหี่ยวไปเองนะครับก็หวังว่ามันจะหมดยุคแบบนั้นสักทีเนาะกับการที่ไม่สามารถรักษามาตรฐานฟอร์มการเล่นดีๆ แบบนี้เอาไว้ได้ระยะยาว เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรล่ะครับกับชัยชนะ 2 นัดนี้รวมถึงการที่บุกไป สร้างสถิติต่างๆ นานามากมายที่เอมิเรตสเตเดียมนัดนี้ชอบใคร ใครเป็น man of the match ของเพื่อนๆ และคิดว่าไมเคิลคาริกจะสามารถพาทีมเนี่ยยืนระยะทำผลงานแบบนี้ไปได้ยาวแค่ไหน ลองแสดงความเห็นกันเข้ามานะครับ